อาลมะมฟังอณิสง์การสร้างพระธรรมกายประจำตัวตอนที่21บูชาพุทาประสมมาสมิจาดีดอกทานตะวันดอกกนันในการและดอกเทวคันธีเราเกิดมาสร้างบาร,รมีก็ต้องใช้เวลาให้ผ่านไปด้วยการสร้างบาร,รมีทำให้เต็มที่เต็มกำลังอย่าไปขอยากขย่อนเลยเพราะโลกมนุษย์เป็นสถานที่สำหรับสร้างบาร,รมี ไม่ได้มีไว้เพื่อเสวยบุญหรือเพื่อเหตุอย่างอื่นชีวิตในสังสารวัฏเขาใช้บุญในการไปสู้กับบาปนี่ต้องจําไว้เลยเวลาที่บาปเขาครอบงําเราเนี่ยก็จะมาับให้เราคิดชั่วพูดชั่วทําชั่วก็จะมีวิบากกรรมที่เลวทรามส่งผลให้ต้องทุกข์ยากเกิดอุปสรรคต่างๆในชีวิตทั้งในชาตินี้และในปรโลกและในวัฏสงสารอีกยาวนานไม่มีใครสามารถล้างบาปแทนเราได้ มันไม่เหมือนกับล้างคโคลนหรือว่าล้างเหงื่อใครอะไรต่างๆมันแค่เป็นคำปลอบใจปลอบประโล,ลมใจเหมือนเด็กกลัวผีก็แบบเออเอาพ่อพ่อ,พอ,พอห่มกมโปงอะไรเงี้ยน,น่าสงสารนะมนุษย์เนาะในชาตินี้เราได้มารู้เรื่องบุญเรื่องบาปมีโอกาสทำบุญแล้วจึงไม่ควรปล่อยโอกาสที่ดีให้ผ่านไปเปล่าแต่ควรจะสั่งสมบุญเต็มที่เต็มกำลัง เวลาโลกไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องพูดกันว่ารู้อย่างนี้ทำให้เต็มที่สักดีมีเรื่องราวของพระอุตรเถระณอดีตชาติเคยเกิดเป็นวิทยาธรได้เหาะมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ปล่อยโอกาสบุญให้ผ่านไปได้บูชาพุทธองค์ด้วยดอกทานตะวันดอกกัิกาและดอกเทวะคันทีทำให้ท่านได้สเสวยสมบัติอย่างมีความสุข ทั้งในเทวโลกและมนุษยโลกท่องเที่ยวสั่งสมบ่มบารมีของตนให้แก่ครอบจนถึงวันที่บารมีเต็มเปี่ยมก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอราหันต์เข้าสู่พระนิพพานพระอุตรเถระครูปนี้ท่านก็ได้เคยบำเพ็ญกุศลมาแล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆได้สั่งสมบุญนั้นเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ เป็นอันมากในภพนั้นๆกายหยาบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เหมือนกันนะกายธรรมของพระองค์ก็เหมือนกันต่างแต่ขนาดกายหยาบที่ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการนขนาดก็ไม่เท่ากันเนะพราะรัศมีก็ไม่เท่ากันกายธรรมเหมือนกันตามกําลังบารมีในสมัยแห่งพระผู้มพระภาคเจ้าพระนามว่าสุมเมธ ในชาตินั้นพระเถระได้เกิดเป็นวิทยาธรท่องเที่ยวไปทางอากาศเหาะชมนกชมไม้เที่ยวเล่นเพลินไปตามภาษาวิทยาธรคือบนสวรรค์ก็เป็นที่เสวยบุญเพราะฉะนั้นจะเหาะไปชมนกชมไม้ก็กทำไปเถอะนี่กล้งนั้นพระบรมศาสดาทรงพระประสงค์จะปลีกวิเวก จึงเสด็จเข้าไปสู่ป่าเพียงลำพังประทับนั่งที่โคนต้นไม้เปล่งพระรสมีมีสีสันสวยงามทั้งหกสีเพื่อสรงอนุเคราะห์สรรพสัตว์นี่เปล่งชับพนรังสีออกมาจากพระวรากายพอใจบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอสวะเป็นในหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมวรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละวิทยาธรนั้นหอบไปทาอากาศมองเห็นพระผู้มีพระเจ้าแล้วก็มีใจเลื่อมใสโอ้ลองเห็นเปล่งแสงมาอย่างนี้ลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านงามกว่าเทวดานะงามกว่าพรหมหรือรูพรหมงามจริงๆขนาดพรามณ์ยังถาม ท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่าคือไปเห็นท่านครับตะลึงมีแสงออกเป็นจับตาลังสีท่านเป็นเทวดาหรือถามสารพัดเลยท่านบอกเปล่าเป็นมนุษย์หรือเปล่าครับเปล่าเป็นพรมหมหรือเปล่าเป็นอะไรตถาคตคือธรรมกายเป็นพระตถาคตเจ้า ที่ถามยังงั้นเพราะดูลักษณะมหาบุรุษของท่านโอ้งดงามงามมากเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเลยและเข้าใจว่าคนที่ถามก็ไม่เคยเห็นเทวดาด้วยก็อยากให้ท่านยืนยันว่าเทวดาหรือถ้าบอกเปล่าเอ๊ะมนุษย์หรือเปล่าอ้าวแล้วกันถามอะไรก็บอกเปล่านั้นพระถ,า,ถ,า,ถาคตคือธรรมกายเราเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า คือหมดกิเลสล่อนไปแล้วหลุดไปแล้วเป็นอันหนึ่งเดียวกับกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุตธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุจ้าแล้วจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่เทวดาก็ไม่ใช่ลมหรือรลปพรมก็ไม่ใช่แต่เป็นพระสัมมาสัมพุ้าะถึงงดงามกว่าทุกคนในภพทั้งสามเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องเคารบสักการะบูชานี่นะจ๊ะสัมมาสัมพุต้าเกิดศรัทธาก็ลงจากอากาศ นำมาดอกกัิกาและดอกไม้ทั้งหลายอันบริสุทธิ์สะอาดสวยงามเข้าไปบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดความเบิกบานด้วยอนุภาพแป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าและด้วยจิตอันเลื่อมใสของวิทยาทรดอกไม้ทั้งหมดนั้นก็ลอยอยู่ในอากาศและก็ขยายใหญ่ขึ้นกันเป็นฉัดอยู่เหนือพระเศียรของพระบรมศา,ศาสดาเป็นที่น่าอัศจรรย์ ขยายใหญ่ทีเดียวเรื่องดอกไม้ขยายนี่มันเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะมันของเบาที่เคยเห็นเขาขยายเหล็กอันนี้บุบเท่ากับลูกบาสเคยเห็นลูกบาสเกตบอลไหมหนักอึง้งดอกไม้แล้ววิทยาธรนั้นไม่ได้บูชาไปแล้ว แล้วก็ได้เห็นพุทธานุภาพนั้นด้วยก็มีจิตเลื่อมใสย,ยิ่งขึ้นเกิดมหาปิติแล้วมานึกถึงครั้งไหลก็ปลื้มใจไม่รู้ลืมเลยปลื้มอยลืมวิยาทรเป็นกายละเอียดนะจ๊ะอยู่แถวป่มมาหิบพานมีเยอะแยะเลยเนยที่เพิ่งขึ้นไปใหม่ๆก็เป็นวิยาธรน,นี่แหละพวกบี้กวิที่อยู่ตามถ้ำป่าเขาลำเนาไป ทุ่งยญ้าตามโขดหินแท่นหินในสบายตรงนั้นก็เอาตรงนั้นไม่ได้มีวิมานอะไรกับเขาหรอกนะใครมีวิมานก็อ่ลืมนะเป็นกายละเอียดด้วยอนุภาพแห่งบุญนั้นเมื่อละจากร่างวิญญาณถอแล้วคือหมดบุญในการเป็นวิญญาณถบุญใหม่ก็นําไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงคือจะดับตรงนั้นวุบแล้วก็ไปเกิดใหม่แวบ แบบโอปปาติกะเกิดปุ๊บโตปรับจ้ะนี่เองไหมจ๊ะได้กรอบกรองวิมานที่สวยงามมีชื่อว่ากันนิการีมียอดวิมานที่สูงที่สุด60สยชยอดกว้าง30โยชยอดประกอบด้วยยอดแหลมพันยอดยอดที่เป็นโดม100ยอดประดับด้วยธงสีเหลืองวิมานบนนั้นมีหลากหลายลีลาทีเดียว มันเป็นไปตามกำลังบุญคือทำบุญด้วยอะไรและจิตมีความเลื่อมใสในบุญนั้นอย่างไรวิมานจะหลากหลายจะหลากสไตล์ทีเดียวที่อยู่บนนั้นภายในวิมามีบัลลังก์สำหรับนั่งเป็นบัลังแก้วปลึกมีบัลังทองบัลลังแก้วมณีบัลลังแก้วทับทิมก็มีให้ท่านเลือกนั่งได้ตามใจปรารถนา นั่งแล้วมันหยุดย่นได้นะนั่งนุ่มนุ่มนวลน,นุ่มเนียนเนี่ยสัมผัสที่นุ่มเนียนเดียวอยู่ยาวนานในบญชั้นดาวดึงจนกระทั่งหมดอายุไขก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปอีกไปยามาดดสิตานิมานารดีปร,รานิมิตวัสวดีขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆมีนางเทพสอนแวดล้อม เมอไปเกิดในสวรรค์ชังไหนก็จะมีฉัรด,ดอกกนิกาทิพกว้างใหญ่กั้นอยู่เบื้องบนสแสดงถึงบุญที่ตัวได้กระทำไว้ตอนเป็นมนุษย์นะจ๊ะมีนักดนตรีหกหมื่นคนบำรุงบำเรอ,อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าถึงเย็นแปรล้อมอยู่เป็นประจำทั้งกลางวันกลางคืนโดยนักดนตรีนั้นไม่เกียจคร้านเลยเพราะเกิดขึ้นในบุญ เราบนนั้นก็ไม่มีการนอนหลับมีแต่นอนเล่นนอนเล่นเป็นเพลิน,นสบายนี่นักดนตรีเยอะแยะเครื่องดนตรีก็แตกต่างจากในเมืองมนุษย์มาน่ามาทำประติมาก,กรรมเนาะดูในเทวโลกนั้นท่าน,นก็ได้เ,เปิดเพลินอยู่กับนางเทพอักษรนักฟ้อนรม์มนักร้องนักประคมนักดนตรีก็เพลิดเพลินยินดีอยู่ในการมาสุขอันเบนทิพย์ ไม่มีความเบื่อหน่ายแม้แต่เพียงขนาเดียวมีความเพลินนั่นแหละถ้าจะไปเพลินให้ไปเพลินบนสวรรค์จะเพลินอยู่ในเมืองมนุษย์ถ้าเพลินอยู่ในเมืองมนุษย์จะไม่มีสิทธิ์ไปเพลินในสวรรค์จะไปเพลินอยู่ในอบายนยั่นแหละในมหานรกพสินบุญจากเทวโลกแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์สยโลกได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิครอบครองทวีปท,ทั้งสี่ด้รัตนทั้งเจ็ด ประการอยู่ถึงสามร้อครั้งนี่รัตนเจ็ดในอัตกโถจารย์มาจะหัวดำนะหัวดำตัวขาวช้างก็อย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเป็นรัตนเจ็ 7. ของทิพนี้อีกแบบหนึ่งช้างออ้ยสังงงามรัตนเจ็ดเกิดขึ้นยากนะกับหนึ่งนี่มีอยู่ไม่ไม่มากหรอก ในยุคที่พระเจ้าจากักรพรรดิมาปกครองโลกนี่ถึงจะได้เห็นลัตะนเจ็อย่างนี้นะเป็นพระราชาครองความเป็นเอกราชในประเทศอันสมบูรณ์ถึงห้าร้อยครั้งเกิดจากพระเจา้าจักรพรรดิบุญหยอดลงมาก,ก็มาเป็นพระราชาที่เป็นเอกราชแล้วก็พะบุญยอดลงมาเอกก็เป็นพระราชาในประเทศสร,ราชอันไพ่บูรนับครั้งไม่ถ้วนคือเป็นซะจนชินเลยเกิดในตระกูลที่สูง ชาติต่ไปในไปเกิดในตระกูลสูงๆนะแล้วจะได้มาสร้างบรารมีรวมเงินจะไปเกิดเรือๆจะไปวอมเกิดในชุมชนแออัดก็ดีะแต่วงบุญวิเศษกระชุมชนแออัดนะอดัดได้บ,บุญบารมีไม่ได้อัดแอเลยมีบุญบรารมีเต็มเยอะ ไม่ว่าท่านจะไปเกิดในชาติไหนก็ไม่มีความบกพร่องในพภกทรัพย์เห็นไหมสั่งสมบุญเพียงอย่างเดียวเวียนเกิดอยู่ในตระกูลที่สูงส่งเห็นไหมจ๊ะบุญส่งผลตระกูลที่สูงส่งคือในตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ไม่เกิดในตระกูลต่ำกว่านี้เลยยุคไหนมนุษย์ยกย่งพระราชาเป็นบุคคลสม,มุติเทวะสม,มุติเทพก็จะไปเกิดในยุคนั้น ยกไหนยกย่างตระกูลพราหมณ์เหนือกว่าตระกูลกษัตริย์ก็จะไปเกิดในตระกูลพราหมณ์นี่พบชาติสุดท้ายในสมัยพุทธกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้จจตีจากเทวโลกมาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลคือพราหมณ์เศรษฐีในกรุงราชครุแสดงพราหมณ์นี่มีครอบครัวดได้เป็นอะไรล่ะเหมือนผู้ประกอบพิธีกรรมอะไรต่างเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย มีพราหมณ์มหาศารก็มีที่มีครอบครัวได้แล้วประกอบพิธีกรรมก็คล้ายๆกับพราหมณ์มหาศารในสมัยพุทธกาลอย่างนง้นเกิดในกรุงราชครึชื่อว่าอุตรแะแปลว่าสูงหรือเหนือมีผิวดังทองคำเรียนจบคำพีของพราหมณ์ตั้งแต่เจ็ดขวบคำพีของพราหมณ์เนี่ยเรียนเจ็ดขวบเรียนจบไปแล้ว สแสดงมีดวงปัญญามมากเกิดขึ้นในออนุภาพแห่งบุญแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในการมาสุขไม่เห็นสาระในการครองเรือนจึงออกบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุเจ็ดขวบอาศัยอยู่ในสำนักของพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระอัครสาวกผู้เลิศด้ปัญญาเจ็ดขวบบวชแล้วคอยอุปถากบำรุงมาเถระ ไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมในพระอรหันต์ถึงพร้อมด้วยอภิญญาหกดำรงชีวิตยอยู่ด้วยความสุขที่เกิดจากความหลุดพ้นเป็นผู้ชำนาญในทิปจักรสุอย่างยิ่งมีตาทิพย์เราจะเห็นว่าชีวิตที่ประสบความสําเร็จและมีความสุขอย่างต่อเนื่องนั้นก็เพราะบุญที่ทําการบูชาพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าด้วยใจที่เลื่อมใสและไม่ลืมบุญน,นั้น มันและลึกนึกถึงบุญนั้นแล้วก็มันสังสมบุญนนั้นให้พออพูนขึ้นอยู่เสมอ